โจทย์บอกมาว่ารูปสามเหลี่ยม ABC มี AB และ C เป็นความยาวของด้านตรงข้ามมุม A B และ C ตามลำดับ น้องก็วาดรูปสามเหลี่ยม ABC เลยครับ ด้านตรงข้ามมุม A ยาว A ด้านตรงข้ามมุม B ยาว B และด้านตรงข้ามมุม C ยาว C และโจทย์ก็บอกมาอีกว่าวงเล็บ a บวก b บวก c คูณกับวงเล็บ a ลบ b บวก c มีค่าเท่ากับ 30 สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แล้ว AC มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ น้องจำไว้เลยนะครับว่าโจทย์ตรีโกณที่ให้รูปสามเหลี่ยมมา มักจะเกี่ยวข้องกับกฎของไซน์หรือกฎของโคไซน์นะครับ ซึ่งโจทย์บอกค่าคอสของมุม B มา ดังนั้นจึงน่าจะเกี่ยวข้องกับกฎของโคไซน์ของมุม B นะครับ กฎโคไซน์ของมุม B น้องจะได้ว่าด้านตรงข้ามมุม B ก็คือ B ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ ด้านประกอบมุม B ก็คือ A แล้วก็ C ยกกำลังสองนำมาบวกกันลบ2คูณกับผลคูณของด้านประกอบมุม B ก็คือ A คูณกับ C คูณกับค่าคอสของมุม B โดยคอสของมุม B โจทย์ก็บอกมาแล้วนะครับ มีค่าเท่ากับ1ส่วน 4ดังนั้นตรงนี้น้องก็แทนด้วย1ส่วน4เลย2ตัด4ได้2ตรงนี้น้องก็ค้างไว้ก่อนนะครับ และจากที่โจทย์บอกมาว่าวงเล็บ a บวก b บวก c คูณกับวงเล็บ a ลบ b บวก c มีค่าเท่ากับ30น้องก็จัดการคูณแจกแจงเลยครับ a คูณ a ได้ a กำลังสอง a คูณลบ b ได้ลบ ab a คูณ c ได้บวก ac b คูณ a ได้บวก ab b คูณลบ b ได้ลบ b กำลังสอง b คูณ c ได้บวก bc c คูณ a ได้บวก ac c คูณลบ b ได้ลบ bc c คูณ c ได้บวก c กำลังสอง มีค่าเท่ากับ 30 น้องก็จะเห็นได้ว่าลบ ab ตัดกับบวก ab ได้ และบวก bc ตัดกับลบ bc ได้ และ ac บวกกับ ac น้องก็จะได้ 2ac นะครับ ดังนั้น 2 วงเล็บนี้แจกแจงกันน้องก็จะได้ค่านี้นะครับ ซึ่งน้องลองดูนะครับ ตรงนี้มัน a กำลังสอง ตรงนี้มัน c กำลังสอง ตรงนี้มันลบ b กำลังสอง ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็น a กำลังสอง c กำลังสอง แต่ b กำลังสองข้างนี้น้องควรจะย้ายมาข้างนี้นะครับ จะได้เป็นลบ b กำลังสอง ลบ ac ส่วน2พี่จะย้ายมาข้างนี้นะครับ จะกลายเป็น ac ส่วน2ดังนั้นน้องจะได้ว่า a กำลังสองบวก c กำลังสองลบ b กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ ac ส่วน2นะครับ ดังนั้น a กำลังสองลบ b กำลังสองบวก c กำลังสองค่านี้น้องจึงแทนด้วย ac ส่วน2ได้เลย ดังนั้นสมการนี้น้องก็จะเหลือแต่สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ AC แล้วนะครับ ตรงนี้น้องก็ทำส่วนให้มันเท่ากันก็คือส่วนด้วย2น้องนำ2มาคูณบนคูณล่างน้องก็จะได้ 4ac ส่วน2 4ac บวก ac น้องก็จะได้ 5ac น้องย้าย2ขึ้นมาคูณ ย้าย5ลงมาหาร5ตัด30ได้6 6คูณ2ได้12ดังนั้นน้องก็จะได้ AC มาแล้วนะครับ มีค่าเป็น12กลับมาที่โจทย์นะครับ AC มีค่าเป็น12ก็จะตรงกับตัวเลือกที่1ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ1โอเคนะครับ